สวัสดีนะคะคุณกนกกรนะคะ ขอบคุณนะคะคุณนาลีขอบคุณมากๆนะคะวันนี้อุปสรรคอีกแล้วเนี่ยคุณสุเจอคุณสุภวรรณบอกว่าจ้าคุณลำดวนสวัสดีจ้าคุณลำดวนนะคะว่างก็ไปบ้านน้องสุภวรรณได้ดีกว่าค่ะ สว่างดีใช่ไหมคะสว่างดีสว่างค่ะ วันก็ว่า คุณสุดโอ้โหบ้านหลังใหญ่จริงหรือเปล่าเอ้ยบ้านหลังน้อยจริงหรือเปล่าไม่เชื่อแล้วนะคะวันเห็นอยู่ โทษด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ แต่คุณอภิญญานี่ก็เป็นเพื่อนเก่ามานานแล้วนะคะมันก็น่าจำ นะคะก็น้องสุภวรรณใจหวังสวัสดีจ้าไม่ได้เจอหลายวันนะคะคุณสุขใจจันทร์สดบอกว่าไอ้คุณสมคิดบอกว่าสวัสดี ขอโทษนะคะก็ขอโทษผู้จัดการและเพื่อนๆด้วยนะคะที่ไม่ได้บอก อิ่มไปหมดเลย อิ่มไปหมดนี่ข้าวค่ะคุณสุภวรรณนะคะคุณย่าได้บอกว่าอิ่มแป้เลยครับ <laughs> ใช่อาจารย์นะคะอร่อยทั้งนั้นเลยนะคะมีต้มยำ พอดีช่วงนี้เอาไมค์อยู่ในบ้านด้วย พี่ไม่ว่า เปิดดวงตาให้นะคะมีแล้วหนึ่งคนนะคะขอบคุณมากๆค่ะ กิมดียิ่งนะคะคุณสายันบอกว่ากินข้าวด้วยกันนะคะแกงไก่นะคะโอ้โหน่ากินมากแกงไก่เนี่ยหน่อยใส่หน่อไม้ ว่าถ้าถอดแว่นเนี่ยก็จะแบบ อ่านไม่ได้เต็มที่เท่าไหร่นะครับก็น่าจะใส่ ตาจิมยายดาบอกสวัสดีนะคะคุณ รักษาเวลาก็มีมาพลาดเนี่ยตั้งแต่ไลฟ์มามันก็ขาด2 วันเนี่ยวันเมื่อวาน นะอันนี้ทุกคนวันก็รู้ทั่วทุกคนรู้แล้วนะ <laughs> แต่ว่าก็พูดตามปกตินะครับมันจะได้ นะคะน้ำฝนทักทายคุณปูทันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณปูทันนะคะ ขอบคุณน้องน้ำฝนด้วยนะคะขอบคุณ ไม่เป็นไรพี่ต้อยไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณน้อง
หลบเลย ไปนั่งตรงโน้น
บ้านวันหลังนี้นะคะ ก็ ยินดีอย่างมากเลยนะคะยินดีอย่างยิ่งนะคะที่เข้ามานะคะแล้วก็แม่น้องน้ำส้ม น่าจะโอ้ยวันนี้มันยังทำงานอยู่นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้หยุดแต่ว่าบางคนก็ทำงานจันทร์ถึงศุกร์นะคะ วันเสาร์ก็หยุด คุณน้ำฝนน้องรับชมนะคะขอโทษนะคะพอดีวันนี้จบแล้วใช่ไหมคะ คุณสมคิดบอกว่าสวัสดีนะคะคุณป้าสุนะคะป้ามงคลใส่มานะคะ วันนี้ทำสองร้านเลยนะคะ ร้านแรกไม่สวยนะคะก็ไปร้านใหม่แล้วไปแก้ร้าน ที่เข้ามา ทักทายแล้วก็เข้ามาเพิ่มพลังบวกให้นะคะ ค่ะนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณที่เข้ามา สัญญาณไม่เสถียรค่ะสัญญาณไม่แม่นก ไปไหนย้ายมีโรคภัยนะคะขอบคุณมากๆนะคะคุณพี่นะคะขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจแล้วก็เข้ามาทักทาย ดึก ส่วนผ่านไม่ผ่านนะก็อีกเรื่องนะคะยังไม่เท่าไหร่ <laughs> ตอนนี้มันก็รู้สึกว่าดีขึ้นใช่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  ก้มหน้าก่อน เสาร์วันเสาร์นะคะวันเสาร์ <laughs> นะคะ ขอบคุณมากๆนะพี่ต้อยวันเห็นพี่ต้อยอยู่เลยนะคะพี่ต้อยอยู่แต่ว่าวันยังไม่เห็นคอมเมนต์พี่ต้อยนะคะ อ่ะของกินอยู่ข้างๆเต็มเลยนะเนี่ยนะคะของกินอยู่ข้างๆเต็มเลยนะคะ วันยังไม่ได้ทานข้าวตอนนั้นใช่สัญญาณไม่ค่อยดีค่ะพี่ นะคะตอนนี้ไม่มีไม่ติดขัดและสัญญาณดีค่ะคุณย่านายบอกว่าอาจารย์บอกว่า ยิ่งถ้ายิ่งลดยิ่งไปกันใหญ่เลยเวลาน่าจะลดเยอะ นะคะก็น่าจะเคยมาบ้านวันครั้งแรกปะคะ ดียิ่งนี่ดียิ่งนี่กับ นั่นห้ามพูดห้ามพูด ค่ะวันขอบคุณมากๆนะคะคุณนาลีนะคะจะพยายามนะคะ ว่าจะไม่พยายาม แถวต่างจังหวัดฝนตกไหมคะเพื่อนๆนะคะ ฝนตกไหมคะ ก่อนอาจารย์แล้วก็อาจารย์ไนก็เข้ามาเหมือนกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เข้ามา รับชมและให้กำลังใจ ที่เห็นเพื่อนๆมานะคะเพราะว่า เมื่อวานก็ไม่ได้เปิดบ้านก็คิดถึงนะคะคิดถึงทุกๆท่านเลย โอ้ no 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 ลุ้นนะคะวันนี้ลุ้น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 อ๋อปลาร้าคุณสมคิดบอกว่ามีแต่น้ำพริกของชอบทั้งนั้นเลยน้ำพริกนะมีน้ำพริกกับผักต้มนะไม่ต้องพูดอะไรแล้วนะทานน้ำทานกาแฟได้นะคะคุณ อาจารย์สุนทรนะคะแล้วก็คุณอาจารย์อุดรนะคะไม่ทราบนะคะวันนี้นะคะ นะอร่อยมากๆเนื้อปลาจะอร่อย นะคะ คุณสมคิดบอกว่าขอ1จานนะคะ มาด้วยนะคะ ตอนนี้คุณสามารถทานข้าวนะคะทานให้อิ่มนะคะ คุณนาลียังอยู่นะคะคุณนาลีขอบคุณมากเลยนะคะคุณสายันบนล้อมบอกว่าขอตัวไปบ้านเพื่อนก่อนนะคะคุณวานได้ค่ะได้ค่ะนะคะคุณย่าแม่น้องส้มน้ำหอมแม่น้องน้ำส้มบอกว่าบ้านอาจารย์ก็ร้องเพลงเพราะนะคะเชิญทุกคนได้นะคะ คุณสุดใจบอกว่าไม่กาแฟค่ะนะคะ คุณสุธาพรนารินรัตน์มาบอกว่ามาเพิ่มพลังบวกค่ะนะคะ คุณสามาบอกว่า ก็มาตอนหลังจากนั้นก็ไม่ได้กินข้าวเลย นี่วันอิ่มเลยนะตอนนี้อิ่มอิ่มเลยนะ <laughs> ไปบ้านเพื่อนก็ยังบ้านคนไปฟังเพลงก็ยังไม่ได้เต็มที่เท่าไหร่เพราะว่าอยู่ข้างนอกนะคะ คุณสุดใจได้เลยค่ะคุณลำดวนนะคะคุณพี่สุดใจบอกว่าได้เลยนะคะคุณลำดวนหอกลับบ้านด้วยนะคะเดี๋ยวคุณจันจิลานะคะ ฝนตกใช่ไหมคะฝนตกค่ะขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะคุณอภิญญานะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะนะคะถ้าวันมีโอกาสวันจะได้เข้าไปเยี่ยมบ้านด้วยนะคะ เมื่อเช้าไม่ได้เข้าบ้านนะคะ ไปไหนย้ายมีโรคภัยนะคะขอบคุณมากๆนะคะคุณพี่นะคะขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจแล้วก็เข้ามาทักทาย แต่ก็รู้ว่าเพราะนะคะเพลง <laughs> คุณอภิญญาสมกา น้องแมว หลายอยู่หลายตัวเหลือเกินวันนี้